สบายดี สบายดียามแลงทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้อาหารไก่นะ ไก่เราก็ประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ หาหม้องตั้งกล้อง อย่าบังอย่าบังหัวหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน